สวัสดีค่ะน้อง
ครับ
พ่อตื่นยังน้องพ่อตื่นยัง ค่ะพบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่และน้องพ่อและเพื่อนไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินอะไรน้องพ่อสนามบินดอนเมืองนะคะน้องพ่อยังไม่ตื่นเพราะเวลาเนี้ยคือแบบว่าตี 4เนาะตี 4เองไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปข้างในดีกว่า เรานะคะก็
หลับ
จองตั๋วนะคะ ก็คือขึ้นที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ไปที่สนามบินที่นครศรีธรรมราชก็คือตอนนี้ ตี 4ซึ่งเขาอะเปิดให้เราแบบว่าโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในเดี๋ยวว่าหลังจากที่เราโหลดกระเป๋าแล้วอะข้างในจะเป็นยังไงตามไปเนาะ น้องพ่อไปไล่อะ มีเด็กยังไม่ตื่น
ทำไมใครบอกหนูมันหนาวขนาดนี้
คือออกจากบ้านมาคือตี 3
อันนี้ใครบอกหนูมันหนาวขนาดนี้
ก็หนาวสิคือเขาเดินมาเขาบอกว่าโหทำไมข้างในหนาวเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนขั้วโลกใช่ไหม เห็นว่าทุกคนใส่เสื้อกันหนาวกันเด็กๆอ่ะน้องพอเลี้ยวเข้าไปอันนี้เขาจะเป็นจุดแรกเนาะที่เราจะต้องมีการแบบ
To go
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สแกน
ไม่ใช่ว่า to go
ตรวจสัมภาระเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปรอกันที่เกตเนาะเนี่ยของยังไม่เปิดเลยคือตอนนี้คือตี 4นะตี 4:30อยู่
BEAUTY
ก็ร้านขายของที่จะ อยู่ฝั่งเนี้ยค่ะ
to go
ก็ยังไม่มีตรงไหนเปิดเลย ฝั่งนี้ด้วยโอ้ยฝั่งนี้ก็ไม่เปิดก็คือฝั่งนี้ก็จะเป็นขายโซนขายเครื่องสำอางนะคะ
คุณพอจะกินสตาร์บัคไหมกินคุกกี้ไหม
กินไหวไหมอะตี 4เอางี้ดีกว่าตี 4กินไหวเปล่า อันนี้คือเป็น ในนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะร้านอาหารเยอะแยะมากมาย ก็จะมีหลายแบบก็คือ
อีปูด้ง
มีราเมงใช่มีราเมงนะคะ แล้วก็มีร้านขนมเปี๊ยะแล้วก็จะมีขนมพวกแบบว่า ขนมโมจิน่ารักน่ารักนะ
ลิตเติ้ลซีก็มีนะ
จริงๆของขายเยอะมาก แต่ด้วยความที่ตอนนี้มันคือตี 4:30ไง ก็
พอไหวไหมแมคโดนัลด์ก็มีลูก
โอ้เมโลโนก็มีแล้วก็
ไหน
เอากาแฟไหมเราเอากาแฟไหมงั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปดูในสตาร์บัคนะพอเดี๋ยวเรารอในสตาร์บัคได้ปะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อ
ไม่เธอมีเธอ
ท่านนั้น พอบอกว่าตอนนี้ตี 4:30แล้วเราจะแวะสตาร์บัคจะขึ้นเครื่องบินทันหรือเปล่า
ก็เดี๋ยววิ่งไงลูกเดี๋ยววิ่ง
จะขึ้นเครื่องบินทันหรือเปล่าเฮ้ย
เขามีให้น้ำไป
ไม่ใช่เดี๋ยวเรากินก่อนขึ้นไงเราต้องกินก่อน
พอจะทานอะไรลูกดูขนม เอาเหมือนเดิมไหม
พออะไรวะเอาโกโก้เหมือนแม่ ไม่ไหวพอไม่ไหว
ไม่ไหว พอไม่ไหว
เดี๋ยวโกโก้
เดี๋ยวคุณแม่เที่ยวโก้ละกัน
เอาอันนี้ดีกว่าคาปูชิโน่ดีกว่ากินด้วยกันอันนี้เป็นร้านค้านะ ร้านค้าที่อยู่ในสนามบินก็จะมีแมคโดนัลล์ นะคะแล้วก็มี KFC ซึ่งตอนนี้ KFC ยังไม่เปิด
อืม
KFC ยังไม่เปิดนะคะแต่ว่าจุดมุ่งหมายที่เราจะไปล่ะในวันนี้เราจะกินอะไรพอ เบอร์เกอร์คิงนะคะเป็นร้านโปรดของน้องพอมากน้องพอชอบกินเบอร์เกอร์คิงมาก น้องพอจะเอาแบบว่าเบอร์เกอร์คิงที่เป็นอันนั้นปะครัวซองปะ
อืม
คือเราไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันจะมีเป็นครัวซองหรือเปล่า
น่าจะมีนะ
เพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นมันก็จะมีจนถึงแบบ 10 โมงปะ
อาหารเช้าอ่ะ
เอาครัวซองเอาครัวซองอะไรเอาเนื้อไหมนกไม่กิน เดี๋ยวเอาครัวซองค่ะเอาเป็นเนื้ออันนึงแล้วก็ไก่อันนึงค่ะ
ฮะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เป็นเบอร์เกอร์คิงที่พอชอบแล้วอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้ตอนแรกเราจะไปสั่งเป็นแบบว่าครัวซองใช่ไหมครัวซองไก่แต่เขาบอกว่าตอนเนี้ย ยังไม่ได้ไก่เราก็เลยสั่งเป็นเนื้อมาให้พอเอ้ย
ไก่เขายังเจียนไม่เสร็จนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันคือเขาบอกว่าเขาพร้อมด้วยเนื้อนะซึ่งเราเข้าใจนะคือตอนนี้มันก็ตี 4เนาะมัน ก็เยอะเราก็เลยซื้อมาอันเดียวกะว่าเดี๋ยวก็มาแบ่งกันก็ คิดว่ากินยังไม่ไหวตี 4 ฉันไม่แบบ
<laughs> นี่ร้านชามนี่ก็น่าทานนะมีก๋วยเตี๋ยวไก่มีข้าวมันไก่ด้วย
ร้านชามอ่ะเราเคยทานที่สนามบินสุวรรณภูมิซึ่งรสชาติดีอร่อยนะไม่ไหว
เอาเหรอ ข้าวมันไก่จานละ249 บาท
เยอะไงเยอะอันนี้คือเป็นราคาสนามบินนะพอแล้วไปข้างในต่อ
เข้าเกตกันดีกว่า
ใส่แมสอย่างดีพอเราต้องใส่แมสอย่างดี อันนั้นคือปิดตาครับ ปิดหน้ามองไม่เห็นเลยครับ พอคนเริ่มมาคือตอนนี้ ยังไม่ตี 5ดีนะสังเกตได้เลยว่าคนอ่ะเริ่มเข้ามากันเยอะมากแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่เกตเนาะตอนนี้ อยู่ที่เกตที่เท่าไหร่ละ ยังไม่เข้าเลย
ทำไมตรงนี้มันยาวจังเลย
ยาวดินี่มีให้เลือกสองแบบก็คือตรงนี้คือเราไม่อยากเดินไงเราไม่อยากเดินเราก็จะอยู่ตรงสายพานใช่ไหม นี่ทางนี้ทางเดิน
นี่มีเก้าอี้เครื่องบินด้วย
ใช่
ยาวมากเลย
น้องพอสังเกตไหมว่าทุกคนจะอยู่ชิดทางอะไรทางขวามือปะเพราะว่าเราจะต้องเหลือช่องทางซ้ายให้คนเขาเดินผ่านได้ตอนนี้นะเราใกล้จะถึงเกตแล้วน้องพ่อเรามาดูดีกว่าว่าเราไปไฟไหนแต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 นอันนี้สุราษฎร์ไม่ใช่สุราษฎร์ไม่ใช่
3188
3188ใช่ไหมไม่ใช่หวยนะรายละเอียดนะคะว่าเที่ยวบินจะมีอะไรบ้างอย่างที่บอกค่ะก็คือเที่ยวบินแรกของวันนี้นะคะจะเป็น 5:25 ใช่ไหมแต่ที่นี่ดีอย่างนะคือเพื่อนๆมีทั้งภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยภาษาไทย ซึ่งเพื่อนๆที่สามารถดูได้เนาะ
โอ้อาหารเต็มเลยสมัยก่อนไม่มีนะอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือจะกินตั้งแต่ข้างนอกจนถึงตรงนี้ก็คือสามารถกินได้ตลอดเฮ้ยพอ ยังมีอีกพอยัง
มีบอนชอนด้วยเนี่ย
บอนชอนค่ะค่ะตอนนี้นะคะก็เจนนี่น้องพอนะคะก็อยู่บนเครื่องแล้วก็เป็นเวลาประมาณตอนนี้กี่โมงเนี่ย6 โมงกว่าได้เนาะเพราะว่าเขาเรียกขึ้นเครื่องประมาณ 5:55นะคะ เขาบอกให้ปิดหน้าต่างด้วยฝั่งนี้น้องพอปิดแล้ว
เปิดไม่เหรอ
เอาให้เปิดหน้าต่างไม่ใช่ให้ปิด <laughs> ได้ยินเหมือนกันว่าปิดหน้าต่าง เราจะไปทางใต้เนาะลงใต้เราก็เลือกฝั่งนี้เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นจะขึ้นฝั่งตะวันออกใช่ไหมคะเราลงใต้ค่ะเราก็เลยต้องนั่งฝั่งขวามือของทางคนขับไม่โดนแสงพระอาทิตย์ส่องเข้ามา ตอนที่เดินตรงงวงช้างน้องพอตื่นเต้นมากแบบ โอ้โหแบบไม่ได้ขึ้นนานเนาะเขาก็เลยแบบว่าตื่นเต้นมากตอนนี้นะคะก็กำลังรอว่า ผู้โดยสาร
ท่านผู้มีเกียรติคะ
ที่เหลือ
ขอเรียนให้ท่านทราบว่า
ประกาศแล้ว
เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปลอดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คือตอนขึ้นเครื่องใช่ไหมคะก็เขาก็จะมี
Ladies and gentlemen, may we remind you that this is a non-smoking flight.
ประกาศอะค่ะบอกว่าห้ามสูบ บุหรี่ ทางข้างในนะคะ
Smoking is forbidden anywhere on the aircraft,
ในเครื่องบินแล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยก็คือห้ามแล้วก็
including the toilets and in the aisles.
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาก็จะไม่ให้คนแบบ
Smoking in the toilets will trigger an alarm
ว่า ดูมือถือก็พอเราขึ้นเครื่องมาแล้วก็จะปิดมือถือนะคะ
and may result in a fine. Thank you for your cooperation.
ส่วนถ้าเพื่อนๆมี power bank นะคะเพื่อนๆไม่สามารถโหลดที่กระเป๋าได้ค่ะแต่ว่าสามารถนำติดขึ้นมาได้นะคะโดยที่ power bank เขาจะให้สมมติเพื่อนๆซื้อมาแบบอันใหญ่นะ30,000 mAh จะได้ไม่เกิน2ถูกไหมต่อคนใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าอันเล็กแบบว่า10,000หรือ5,000อะไรอย่างเงี้ยก็คือจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัด อันนี้คือเรามาสายการบินเนาะสายการบินแบบว่า ภายในประเทศไงที่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
และแล้วเราก็มีปัญหาเกิดขึ้นจนได้นะครับ ล้อของเครื่องบินไม่สามารถเก็บเข้ามาในตัวเครื่องได้ทำให้กัปตันพยายามบินวนอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะตอนแรกเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมวิวมันเหมือนซ้ำๆแต่ในที่สุดกัปตันก็ประกาศว่าเกิดเหตุฉุกเฉินทางเทคนิคเราต้องบินกลับมาที่สนามบินดอนเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะเปลี่ยนเครื่อง ทุกคนในเครื่องก็เงียบเลยหลังจากที่คุยกันลงเล้งอยู่ พอลงมาถึงปุ๊บรถดับเพลิงรถอะไรมาจอดรออยู่ข้างเครื่องเต็มไปหมดนะครับ แต่ทาง airasia เขาก็ดีเขาสามารถหาเครื่องมาเปลี่ยนให้เราได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ก็เสียเวลาไปประมาณ1ชั่วโมงแต่ก็โอเคได้เดินทางต่อ หลังจากที่เราได้เครื่องใหม่นะครับเราก็ได้นั่งรถจาก gate มาอันนี้เราเป็น bus gate เพื่อที่จะเดินทางไปขึ้นเครื่องบินลำใหม่ของเรานะครับน้องพอก็ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าได้เห็นเครื่องบินอยู่ข้างสนามบินไป ใกล้ๆเลยนะครับเห็นแล้วน้องพอบอกโอ้โหเครื่องบินเต็มไปหมดเลย มีความสุขมากๆครับ
นี่นะคะเราก็มาเปลี่ยนเครื่องเนอะเนื่องจากว่าลำเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นอะไรนะ3788ปะ3788ที่เราขึ้นเนาะ ก็ ปัญหาล้อแบบว่าล้อไม่เก็บ เราก็เลยบอกว่ามา ลำใหม่เขาจะบอกว่าเขาแบบว่ามืออาชีพอ่ะคือแบบว่าพอเครื่องมีปัญหาปุ๊บอะเขาก็ประสานงานเลยเนาะได้เครื่องลำใหม่ แล้วลูก เดี๋ยวเราต้องรอเพื่อนอีกนะต้องไปรับรถคันนี้ไปรับ อีกรอบ น่าจะอีกรอบได้เนาะ
เราเดินทางมาถึงนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ ก็เราเดินลงมาจากเครื่องบินเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมารับเลย สามารถเดินจากเครื่องบินแล้วเดินตรงไปที่เกตได้เลย เห็นแล้วแบบแปลกดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดีครับได้ใกล้ชิดเครื่องบินดีน้องพอก็ชอบ เข้าไปดูที่นครศรีธรรมราชมีอะไรในคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันขอแถมอีกนิดนึงแล้วกันนี่จะเป็นไฟล์ขากลับนะครับ เครื่องบินจอดอยู่กลางสนามบิน เราต้องเดินออกไป แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือฝนตกครับ แต่ว่าสนามบินเขาก็มีร่มให้ยืมกัน เราต้องเดินท่ามกลางสายฝนเพื่อจะเดินทางขึ้นเครื่องบินครับ ตอนแรกๆก็ใจตุ้มๆต่อมๆว่าจะมีปัญหาเหมือนขามาไหม แต่แล้วท้ายในที่สุดนะครับ เราก็สามารถเดินทางกลับไปถึงสนามบินดอนเมืองได้อย่างสวัสดิภาพครับ อันนี้ก็เป็นคลิปเปิดเรื่องของการไปท่องเที่ยวที่นครศรีธรรมราชของเรานะครับ เดี๋ยวคุณพ่อเอกจะรีบตัดแล้วก็จะรีบเอามาลงให้ชมว่าหลังจากที่เราเดินทางเข้าไปในนครศรีธรรมราชแล้วเราไปเที่ยวที่ไหนไปพักที่ไหนกันบ้างนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่พอได้เดินทางโดยเครื่องบิน หลังจากที่ไม่เดินทางมานาน แล้วเป็นครั้งแรกที่สามารถจำความได้นะครับ น้องพอประทับใจมากวันนี้ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนุกไหมครับพอ <laughs>
รอไปกับตาดิ ไปกับตาดิค่ะ